วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาทอดกฐินที่วัดสุขสำราญ บริจาคสาธุครับอนุโมทนาบุญด้วย ภายในงานเนาะ ที่สาธุชนมาร่วมบุญ เดี๋ยวพระคุณเจ้าท่านก็จะมานั่ง คุณ คุณแม่สวัสดีครับ
คัสสานะครับ
อันนี้เป็น กองกฐิน
คุณธนโกศลและครอบครัว
นะครับ
หนึ่งหมื่นสองร้อยบาท
แม่ทำสวยมากเลยเป็นพุ่ม มีหลายพุ่มด้วยกัน
แล้วก็
นี่หลายสีด้วย
คุณ
พุ่มพุ่มพุ่มเล็กพุ่มใหญ่
กอบศักดิ์คุณพัชมัย
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ สาธุชนกำลังร่วมกันถวาย ผ้านะครับ ท่านที่เป็นเจ้าภาพ นี่คุณแม่ก็มาถวายด้วยสาธุครับ
ไม่สบาย
เหรออ๋อคุณไพโรจน์
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อ
โอ้ดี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 
เมื่อวันศุกร์
ดีดีดีสาธุสาธุสาธุ เป็นเจ้าคุณพระเทพ วชิรสุธี เจ้าอาวาสวัดธรรมิการามเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเป็นประธานสงฆ์ในวันนี้
ฟังสังฆธรรมนะครับ
แม่ชีปทูหัวหิน
ให้ใคร
อันนี้คณะนักศึกษาจากสถาบันพลังจิตตานุภาพ อาจารย์วิชัยทองเกลี้ยงนะครับ ก็ พิทยา คุณทัศนี อันนี้คุณยุพรัตน์มากับหลาน ส่วนทางโน้นนนอีกชุดหนึ่งจากสถาบันเช่นเดียวกัน ได้เวลาอาหารกลางวันฉันพร้อมกับพระ เดี๋ยวจะ ทานลงทาน น้ำอัดลม ห้าพัน ส่วนผมจะไปหาไอติม อยากได้ไอติมครับ อ๋อไม่เป็นไรครับ อ๋อเหรอ ต้องไปหาช้อนข้างใน ได้ละไอติมแต่ว่าไม่มีช้อน แผนกนี้สำคัญมาก กฐินแปลว่าไม้สะดึง ในสมัยพุทธกาล ชาวบ้านไม่ได้นำจีวรที่ตัดเย็บแล้วมาถวายพระภิกษุเหมือนอย่างปัจจุบัน แต่จะถวายผ้าทั้งผืน ซึ่งพระภิกษุต้องนำมาขึงกับไม้สะดึง แล้วเย็บเป็นจีวรเอง ส่วนวัตถุประสงค์นั้นก็เพื่อให้พระภิกษุได้เปลี่ยนผ้าจีวรผืนเก่า เริ่มต้นที่วันออกพรรษานับไปหนึ่งเดือนเต็ม ตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ซึ่งถือว่าเป็นกาลทานหนึ่งปีทำได้เพียงหนึ่งครั้งแล้วก็เพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น